โอ้โห อารมณ์ดีเชียววันนี้ หน้าตาอย่างกระถูกลอตโต้ไปไปเลี้ยงไหนดีล่ะคืนนี้
นิดนึงอ่ะกินปะ
เจอรี่เหรอ
อืมราสเบอร์รี่ ก็แน่นอนที่ทำงานน่ะวันเนี้ยหัวหน้าชมบอกว่าเดียทั้งสวยทั้งเก่งชอบชอบ
ถึงว่า ดีใจด้วยงั้น
ก็เขาว่ากันว่านะผู้หญิงอ่ะฉลาดกว่าผู้ชายเนี่ยพูดถึงหลักสถิติเลยนะ
เฮ้อไม่จริงอ่ะ อย่างก้องเนี่ย ฉลาดเหมือนกัน แต่ไม่ฉลาดธรรมดานะ โคตร โคตรโคตรฉลาด
บ้าแกก็เข้าข้างตัวเองเกินไปเขาอะวัดจากไอคิวเฉลี่ยมันเลยนะว่าผู้หญิงสมัยเนี้ย ทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็ฉลาดเพราะว่าผู้หญิงนะจะต้องจัดการทั้งเรื่อง งานบ้านเรื่องครอบครัวแล้วก็พร้อมทั้งสร้างฐานะไปพร้อมๆกัน เนี่ย มันไม่เหมือนผู้หญิงสมัยก่อนนะที่ต้องกดขี่เป็นแต่แม่บ้านอยู่แต่บ้านทำงานบ้านงกๆน่ะผู้หญิงอ่ะ ไม่ได้โง่เหมือนผู้หญิงผู้ชายสมัยก่อนหรอกสมัยเนี้ยเก่งจะตาย
เอ้า ไหนบอกอารมณ์ดีอะวันเนี้ย
เฮ้ยไม่ต้องกินแล้ว กลับน่าเบื่อ